ช้าก่อนช้าก่อน อย่าเพิ่งร่วงไปมากกว่านี้ ขอพักดมยาดมแป๊บ หรือว่าควรจะหางานก่อนนะครับเนี่ยคลิกลิงก์หางานแป๊บแหม bitcoin ร่วงลงสู่โซน 28,000 ดอลลาร์ลงมาปิด gap จุดที่แอดได้บอกไว้แล้ว ตรงนี้ผมช้อนได้หรือยังครับแอด ไม่งั้นผมจะแวะไปหางานซะก่อน วันนี้ผมต้องบอกว่าผมมีข้อมูลที่น่าสนใจสถิติที่บ่งบอกถึงโอกาส การปรับตัวของ Bitcoin นับจากนี้จะเป็นยังไง จากวานที่โอน Bitcoin เข้ามาในกระดานเทรด ซึ่งผมก็ได้เตือนไปในคลิปเมื่อวาน แล้วแนวโน้มต่อจากนี้จะเอายังไงดีครับแอด ผมเริ่มกังวล เริ่มไม่มั่นใจว่าจะเข้าช้อนหรือจะรอดี ไปติดตามรับฟังในคลิปนี้ ห้ามพลาดแล้วก็ดมยาดมอีกทีหนึ่งในการนะฮะแม่ จะเป็นลม สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 21 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้มาพูดคุยถึงทิศทางของ Bitcoin หลังจากนี้ว่าผมจะช้อนหรือผมจะรอดี แนวโน้มของ Bitcoin จะเป็นยังไงกับข้อมูลที่หลากหลายในวันนี้ด้วย เพื่อนๆรอติดตามแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะผมฝากมาเทรดที่ OKX เพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดที่สูงที่สุดส่วนลดค่าธรรมเนียมนั่นหมายความว่าอย่างเช่นผมเทรดอยู่หรือเพื่อนๆทุกคนเทรดโดยคลิกลิงก์ของผมเนี่ยจะได้ส่วนลดกลับคืนไปครับเพื่อนๆก็คลิกลิงก์ของผมได้เลยใครที่เทรดอยู่บ่อยๆเนาะซึ่งไม้นี้ผมเปิดโดยที่ผมไม่ได้มั่นใจนะเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมค่อนข้างเทรดหลายไม้แล้วก็มีโดน SL ไปประมาณ2ไม้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเทรดเยอะไปหน่อยนะจริงๆถ้า run trend เนี่ยก็น่าจะได้กำไรเยอะกว่านี้มันก็ถึง target พอดีแต่ว่าคือต้องบอกว่าข้อเสียของผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ดูกราฟนะครับค่อนข้างออกไปทำธุระเยอะอะไรแบบนี้นะก็เลยเป็นข้อผิดพลาดเดี๋ยวข้อผิดพลาดเนี่ยผมจะเอาไปแก้ไขปรับปรุงในอนาคตนะครับซึ่งสิ่งสำคัญนะใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนาะเพื่อนๆไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆกดสมัครสมาชิกกับผมแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้กำไรรวยเละเทะหรือเพื่อนๆจะได้แผนการเทรดอยู่ทุกๆวันนะครับผมไม่ได้เป็นสัญญาณอะไรขนาดนั้นนะมีช่วงเข้าผมก็ค่อยพาเทรดไม่มีก็ไม่พาเทรดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยเพียงแค่เดือนละ300 บาทโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ผมขอแค่คนละไลค์แค่นั้นเองครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างว่าเพื่อนๆมองยังไงกันบ้างจะช้อนดีไหมหรือไม่ดีและก็อย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะเมื่อเพื่อนๆกดแล้วผมก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับโอเคครับแอดแล้วหลังจากนี้เอายังไงดีครับแอด Bitcoin เนี่ยได้ร่วงลงมาถึงโซน 28,000 ดอลลาร์ที่แอดได้ว่าไปแล้ว 1 เรามาดูในส่วนของโมเมนตัมจากเส้นค่าเฉลี่ยกันก่อนเส้นแรก EMA 20 ที่มีการ run trend ของ Bitcoin มาเนี่ยเป็นการปิดหลุด confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้ว Bitcoin จะกลับตัวหรือยังจะเป็นขาขึ้นได้อยู่ไหมก็ตอบได้เลยครับว่ายังในภาพระยะสั้นนะยังคงต้องรอต่อไปก่อนจนกว่าว่า Bitcoin จะเบรกกลับไปยืนเหนือ 29,000 ดอลลาร์หรือกรอบสีแดงของผมตรงนี้ได้อีกครั้งจะต้องทำพฤติกรรมแบบนี้ครับขึ้นไปแบบนี้ เพื่อ sideway บริเวณอะไรครับกรอบขาขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับกรอบขาขึ้นตรงนี้2ต่อไป แล้วแบบนี้เอาไงต่อดีครับแอดเพื่อจะเห็นได้จากเส้นค่าเฉลี่ยถัดไปจะอยู่โซนไหนครับ ประมาณ 27,000 ดอลลาร์ตัวเลขกลมๆ ตรงนี้จะสำคัญจะรับอยู่ไหม อันนี้เนี่ยเราต้องรอดูสัญญาณในการกลับตัวใน time frame เล็กๆ แต่ถ้าถามว่าผมให้นัยยะสำคัญไปที่โซนไหนมากกว่าล่ะ ผมก็ต้องตอบไปว่าอาจจะมองไปถึงโซน 25,000 ดอลลาร์ทำไมผมถึงต้องมองไปที่จุดนั้นนะครับ จุดนั้นจะเป็นจุดที่อะไรครับ จุดที่ถ้าเราวัดกรอบของ flag จะเป็น target ในการร่วงหลุด flag ออกมาเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแท่งเทียนปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งในส่วนของแท่งวันนี้ ยกเว้นว่าแท่งวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีไม่ได้ว่าอยู่ดีไม่ว่าดีแหมจะสับขาหลอกซะอย่างนั้นนะจะเป็นโรนัลโดนะครับ พุ่งขึ้นไปอ่ะไปยืนเหนือ 29,000 แบบนี้อันนี้ค่อยไปว่ากัน แนวโน้มที่จะลงมารุนแรงแบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นใช่แล้วครับในเมื่อถ้าแท่งเทียนปิดต่ำกว่าแบบนี้ ถ้าวันนี้ปิดต่ำแบบนี้ เรามองถึงโอกาสไว้แน่ ๆ เลยก็คือ 27,000 และ 25,000 และทีนี้ผมก็เคยวัดให้เพื่อนดูแล้วว่าผมมองว่าไอ้ก้อนก้อนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเหมือนฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับอันนี้เป็นจุดที่ 1 จุดที่ 1 จุดเดียวกัน ขึ้นมาจุดที่ 2 พักตัว ขึ้นมาจุดที่ 2 พักตัวเหมือนกัน ขึ้นไปจุดที่3อ่ะแล้วก็ขึ้นไปจุดที่ 3 เหมือนกัน ลงมาจุดที่ 4 อันนี้ผมมองเป็นลงมาจุดที่ 4 และก็ขึ้นไปจุดที่ 5 อันนี้ก็ขึ้นไปจุดที่ 5 อันนี้นะครับกำลังลงมาจุดที่ 6 เป็นไปได้ไหมว่าตรงนี้กำลังลงมาจุดที่6เป็นไง เหมือนกันไหมเหมือนกันเป๊ะไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงไม่อาจจะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากอะไรพอเราวัดฟิโบนัชชีจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ เรามองไปที่ high นี้ ลงมาที่จุดไหนอีกแม่ดันลงมาจุดเดียวกันอีกประมาณฟิโบที่ 0.5 จนถึง 0.618 โดยประมาณ ฉะนั้นแล้วครับเราลองวัดดูถ้าเรามองว่ามันใกล้เคียงกับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ 0.5 จนถึง 0.618 อยู่ตรงไหน แม่ดันประจวบเหมาะกับช่วงนี้เลย 25,000 24,000 อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นนะครับ ก็จะมองเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆนะเพื่อนๆคร่าวๆ เห็นไหมครับว่า พฤติกรรมแท่งเทียนยังคงวิ่งไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกันอยู่แนวโน้มประมาณนี้ ซึ่งต่อไปเรามาดู gap แรกปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว 28,000 เราเห็นได้ชัดเจนแล้วแหละ แต่ว่า gap ถัดไปที่ 21,000 22,000 ใช้คำว่ายังมีโอกาสอยู่ เรายังไม่ปิดโอกาสนั้น รวมถึง gap สายกาวผมใช้คำว่า gap สายกาวที่โซน 35,000 34,000 โดยประมาณ ยังคงเป็นไปได้ แต่จะไปฝั่งไหนก่อนสิ่งสำคัญเลยคือเราโฟกัสแค่สัญญาณกลับตัวมันเกิดที่โซนไหน ถ้าเกิดสัญญาณกลับตัวที่โซนนี้ก่อน เป็นไปได้ว่าราคามีโอกาสจะขึ้นไปหาช่วง 34,000 ก่อน ต่อไปเรามาดูที่ข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งผมเคยได้มาบอกข้อมูลนี้ไปแล้วในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ จริง ๆ ผมได้บอกว่าเดือนเมษายน 2 ปีล่าสุด ผมใช้คำว่า 2 ปีล่าสุด ผมจะย้ำอยู่เสมอว่า 2 ปีล่าสุดเป็นการปิดติดลบ ซึ่งตอนนี้เริ่มมีท่าทีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว และเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าอีก 2 เดือนต่อจากนี้ 2 เดือนต่อจากนี้ในช่วงของ 2 ปีล่าสุด เป็นการปิดติดลบทั้งหมดเลย และเป็นการติดลบที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง เพราะว่าตั้งแต่ 5% จนถึง 35% โดยประมาณ โอเค ทีนี้เราเห็นอะไร เราเห็นได้แล้วครับว่าสถิติบ่งบอกถึงว่ามีโอกาสร่วง 5% จริงๆ ไม่ได้หมายความว่าเดือนนี้เนี่ยราคาจะไม่ rebound เลยนะ ผมใช้คำว่ามีโอกาส rebound ได้ แต่ในเดือนถัดไปสถิติยังคงบ่งบอกถึงการปิดติดลบอยู่ แสดงว่ากรณีถ้าเราเปรียบเทียบกับอดีตสถิติในเดือนถัดไป 5% เรามีโอกาสที่เจอกันช่วงประมาณ 27,000 อยู่ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้น อาจจะไม่ได้ร่วงถึง 27,000 ในเดือนนี้ หรือจะในเดือนนี้ก็ตามแต่นะครับ แสดงว่าโซนนี้มีโอกาส หรือแม้กระทั่งในช่วงของช่วง 20,000 อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงของเดือนหน้า แต่อาจจะ sideway แบบนี้ครับ และร่วงลงมาในอีกของเดือนถัดไปก็ได้ อีก 2 เดือนต่อจากนี้ครับเพื่อนๆ มีโอกาสร่วงลงตั้งแต่ 5% จนถึง 30% อันนี้คือสถิติและก็โมเมนตัมต่างๆ ที่รอรับราคา Bitcoin อยู่ ก่อนอื่นที่จะไปฟังสรุปกันครับเพื่อนๆ ผมฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX คลิกลิงก์แนะนำของผมใต้คลิปด้านล่างเนาะ เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดที่สูงที่สุดครับเพื่อนๆ ใครที่เทรดอยู่บ่อยๆ ก็ลองคลิกลิงก์แนะนำของผมดูนะครับมาเทรดที่ OKX เนาะ ตรงนี้ก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมให้เพื่อนๆนะครับในทุกๆไม้ในการเทรดครับ ซึ่งแล้วตอนนี้เราเห็นสัญญาณอะไรกันบ้างหนึ่งจะเห็นได้จากใน Time Frame Daily ราคา Bitcoin มีการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นลงมาเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงแท่ง bearish engulfing ด้วย ฉะนั้นแท่งนี้เป็นแท่งกลับตัวครับ หรือส่งสัญญาณในแนวโน้มขาลงต่อเนื่องสองสัญญาณ bearish divergence ที่ผมได้เตือนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นใน time frame daily หรือ time frame 3 day เห็นได้ว่า volume ที่แห้งแบบนี้ครับเพื่อนๆ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะร่วงค่อนข้างรุนแรงหน่อย ใช้คำว่าตั้งแต่ 50% จนถึง 61.8% มีความเป็นไปได้ จากอดีตที่เคยเกิดขึ้นครับ ซึ่งไอ้ช่วงโซนประมาณ 50%นั้น จากสัญญาณ bearish divergence ใน time frame daily และ 3 day มีโอกาสผลักดันราคาลงไปถึงโซน 25,000 ดอลลาร์ได้อยู่ครับ พร้อมทั้งทำไมล่ะครับแอดถึงต้องลงไปถึงโซนประมาณ 25,000 หรืออาจจะร่วงลงตั้งแต่ 27,000 เป็นโซนแรกที่ตามสถิติบ่งบอกว่า 5% นะครับเนี่ย 5%มีโอกาสเจอกันเป็นโซน liquidation นั่นแหละนะครับ โซนสภาพคล่องที่ อาจจะต้องลงไปล้างนะ ตรงนี้อยู่ที่โซนประมาณ 27,000 ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้ลงมาถึง 27,000 นะ ตรงนี้ประมาณ 28,000 ดอลลาร์อยู่ครับ แสดงว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยจะยังคงเป็นไปได้อยู่ทั้งในเชิงของข้อมูล on-chain ทั้งในเชิงของสถิติเองเราด้วย เพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวัง ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดช้อนที่ดีที่สุด เพราะว่าอะไรครับ 1 ถ้าเราดูตามในส่วนของการที่ whale หรือวาเนี่ยมีการโอน bitcoin เข้ามาในกระดานเทรด ซึ่งข้อมูลนี้ผมได้เตือนเพื่อนๆไปในคลิปเมื่อวานแล้วนะครับ ก็พยายามเตือนให้ได้มากที่สุดแล้ว เพื่อจะเห็นได้ว่าแต่ละช่วงที่เกิดวงกลมสีส้มๆเนี่ยนะครับ ราคา bitcoin ไม่ได้ร่วงน้อยเลยนะ ต้องบอกว่าร่วงแรงพอสมควรและการโอนมาที่ช่วงนั้นหรือเกิดจุดนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ราคา bitcoin มักอยู่ที่จุดสูงๆทั้งนั้นเลยนะฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆระมัดระวังแนวโน้มขาลงที่ยังคงน่าเป็นห่วงและน่ากังวลเอาไว้ก่อนครับ จนกว่าว่าโมเมนตัมอื่นจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนเทรนด์ซึ่งจะเห็นได้ว่าทำไมถึงมีโอกาสที่จะขึ้นอยู่ครับ จะเห็นได้จากโซน liquidation เนี่ยยังคงมีอยู่ครับที่โซนประมาณ 30,000 จนถึง 30,500 ดอลลาร์โดยประมาณ แต่ตรงนี้ 35,000 ดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการ break high ไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหลังจากโซน 35,000 ไปแล้วเนี่ยโซน liquidation เนี่ยค่อนข้างเบาบางแล้ว30,000 อยู่แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองอาจจะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อจะลงต่อได้อยู่หรือเปล่า เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าอาจจะเป็นกรณีของอะไรครับ head and shoulder ได้ไหมไหล่ซ้าย หัวตรงนี้ rebound ขึ้นไปไม่เกิน 30,000 ไปล้าง liquidation เนี่ย ลงมาเป็นไหล่ขวา และร่วงลง confirm head and shoulder ลงมาถึงโซน 25,000 หรือแม้กระทั่ง 21,000 ดอลลาร์ยังคงเป็นไปได้อยู่ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะ ถามว่า Bitcoin กลับตัวหรือยังนะครับ ผมก็ตอบใน Time Frame Daily นะ ยังนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย หรือแนวต้านสำคัญที่ผมได้ทำไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดที่เราจะโฟกัสต่อไปนั่นก็คือ 27,000 จนถึงช่วง 26,800 โดยประมาณ และโซนที่ 2 ก็คือประมาณ 25,000 24,000 และโซนสุดท้ายก็คือโอกาสอีก 2 เดือนต่อจากนี้นะ 3 โซนนี้เนี่ยใช้เวลา 2 เดือนต่อจากนี้นะครับ ที่เราจะโฟกัสกันสัญญาณการกลับตัวตรงไหน เราก็ค่อยเข้าเทรดตรงนั้น ซึ่งเป้าในการ TP รอบนี้เราจะมองไปที่ 34,000 ดอลลาร์โดยประมาณครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆข้อมูลในวันนี้เพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่า หรือสับสนตรงไหน เพื่อนๆจะรอเข้าช้อนจุดไหน ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรลองแชร์ไว้ได้เลยนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะอย่าลืมไปเหาฉลามที่กับวันกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ